สวัสดีครับท่านทั้งหลาย ไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิที่บ้าน ไม่ได้มาที่วัดก็ไม่เป็นไร แล้วแต่กำลังของตนเอง ในการทำคุณงามความดี คุณงามความดีนั้น เป็นเรื่องคล้ายๆกับเงินกับว่า เราเนี่ยมีเงินในกระเป๋า ยิ่งเราทำมากเท่าไหร่ก็เหมือนกับว่าในกระเป๋าเรามีเงินมากเท่านั้น ในบัญชีของเรามีเงินมากเท่านั้น อันนี้อุปมาอุปไมย ความดีนั้นไม่เคยเสียหลาย ถ้าทำไว้นะ เพราะว่าหลังจากตายไปแล้ว ทุกคน จะไปตามอำนาจของ กรรมที่เราทำ ดังนั้นใจก็เป็นกรรม การที่เราจะอบรมจิตใจของเรา ก็ต้องอบรมด้วย คุณงามความดี เราอบรมได้มากเท่าไหร่ ทำให้เป็น จิตประจำตัวของเราแน่นแฟ้นแน่นแคว้นเท่าแน่นแฟ้นเท่าไหร่ นั่นก็เป็นกำลังของตัวเอง แล้วกำลัง ของใจที่ดีมันไปเส้นทางที่ดี เราเรียกกันว่าบุญนั่นเอง บุญก็คือ เครื่องชำระจิตใจให้ขาวโดยมีความดีนั่นแหละ บุญก็เป็นชื่อของความสุข เป็นชื่อของความดีด้วย ดังนั้นถ้าหากว่า ปัจจุบันนี้โอกาสที่เราจะไปวัดเนี่ยน้อยมาก เรายังสามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิอยู่กับบ้าน การจะสวดมนต์ไหว้พระได้เนี่ย จิตใจเราต้องมีความเลื่อมใสใน พระพุทธศาสนา เลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ การที่เราดูข่าว สิ่งที่ไม่ดีนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะเสื่อมถอย ความศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ลองดูสิครับ ลองฟังดู มีสิ่งดีๆเกี่ยวที่ทำให้จิตใจเราเนี่ย ดีมากๆ เรียกว่าเป็นคุณธรรมความดี ผมเอง ได้ให้ห้ากุญแจมหัศจรรย์เอาไว้สำหรับผู้ที่ได้เข้ามาฟังแล้วนะครับ ได้เข้ามาฟังแล้ว ก็จะเห็นเลยว่าห้ากุญแจเนี้ยมันปลดล็อกความทุกข์ได้จริงๆครับ วันนี้ผมก็นำเสนอ จากภาพที่ได้นำมาบอกตรงนี้ แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมให้ ขอทุกคน สวดมนต์ทำสมาธิและแผ่เมตตาด้วยนะครับ แผ่เมตตาให้กับตัวเราและผู้อื่น เรารักตัวเราเราก็รักผู้อื่นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ในสังคมนั้นจะต้องมีปัญญาในการที่จะแผ่เมตตา ด้วยนะครับ ต้องแผ่เมตตาด้วยจากจิตของเราเนี่ย ให้เป็นจิตใจที่ มีความสุขสงบนิ่ง แล้วก็อยากปรารถนาให้ทุกคนมีความสุข ทำแบบนี้เลยนะครับ แล้วสิ่งดีๆในชีวิตก็จะเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีก่อนนะ สวัสดีครับ